ครับสวัสดีครับ ทดสอบทดสอบ วันนี้ มา stream เกมในวัน พุธ เนสสวัสดีครับ วันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นวันหยุดอะไรนะ มาฆบูชาหรือเปล่า เรามาพบกัน กับเกมประจำช่องนะครับ War Robot เราก็เจอกัน ประจำก็จะมี ประจำสัปดาห์นะครับ จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะ ในกรณีถ้า แอดมินช่องนะ ไม่ได้ติดภารกิจไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปออกกำลังกายนะครับ ก็จะ มาเล่นเกมสนุกๆกันครับ ตอนนี้เล่น ดันแรง อยู่ที่ลีก 4,000 อยู่ที่ลีก 4,000 นะครับ 4,200 นะ 4,200 เป้าหมายของ ผมนะ เป้าหมายของ ลีกหัวสิงโตภายใน เมษายนนี้นะครับ หัวสิงโตหรือหัวสิงโตภายใน เมษายนนี้นะ หัวสิงโตหรือหัวสิงโตภายใน ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ไม่อยากตกลีกนะ ไม่อยากตกลีก ไม่อยากอยู่ต่ำกว่าลีกหัวหมาป่า นะครับ ตอนนี้อยู่ ที่มาสเตอร์ ไม่อยากอยู่ต่ำกว่าลีกหัวหมาป่า 4,200 นะครับ 4,200 ต้นปีอยู่ตรงนี้ต้องไม่ตกไปกว่านี้เป้าหมาย เป็นไปเดกอนมานะครับ เอาเชโลออกนำบ่อยละ โอ้โหเรานี่เรียกว่าหยอดใส่หัวเขาเลยจริงๆนะ แตกไหมสิแตกสิ โอ้โห วาบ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  วาบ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  โค้งบุ๊บบุ๊บ บุ๊บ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  เย้ยโอ้โดนแอบรอบยิง บึ้ง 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 บึ้งบึ้ง โยนอย่างเดียวโยนอย่างเดียวโยนอย่างเดียว โอ้โหโยนมันเลยนะ โอ้ยเพื่อนเราไปไหนเนี่ย เย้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  เย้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 ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห แตกเลย จะมีใครที่จะโดดมาหา ยื 2 รุม 1อ่ะ เอาแอสซิสซี แตกโอเคนี่เพื่อนมาช่วย ไปสิลุยสิ ลุย เย้ย เจ้าอินดา ทำไมเขาส่งไททันลงเร็วจัง ปึ้งปึ้งเฮ้ยเย้ยเย้ยเย้ย เย้ยเย้ย ล็อก ตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม เย้ เย้ เย้เย้โอ้ยวาร์ปวาร์ปแล้ววาร์ปแล้ววาร์ปแล้วใส่วาร์ป เย้ อ้าว โอ้โหทำให้หน่วงติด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  ได้อื้อหือปืนแรง เอ้ยลอยหลังอีก เราช็อตนะต้องช็อต ต้องช็อตเจ้าอินดาละ โอเค นี่ต้องเอาไมโน่บวกแล้วนะ เอ้ยอยู่ไหน ใคร ใครเอ่ย อุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ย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  มันเป็นปืนอะไรสงสัยมากที่มันวิ่งตามได้นะ อุ้ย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  โอ้แตก โอ้ยล็อกอะ ล็อกได้ไงเนี่ย อุ้ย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 ตัวอะไรเนี่ยอุ้ยตัวอะไร โอ้ยไม่แตกแพ้ไป เกมนี้นะครับ สู้อยู่นานมากเลยนะ ดูซิจะติด1 ใน 3หรือเปล่า มันสัญญาณเน็ตจะไม่ค่อยดีครับอันนี้ โอ้ได้ที่2นะ6ช่วยเหลือ1ทำลาย อเมซีล้านโอ้โห ผลงานมาเป็นอันดับที่2นะแพ้นะครับ เรียกว่าแบกทีมไม่กลายเป็นทำให้ ศักยภาพแล้วก็ damage ที่เคยมีจากเจ้า แพะนั้นมันก็ลดลงไปด้วยนะครับณลินครับสวัสดีครับ คุณน้องณลิน มา อันนี้เล่นตามความคิดเห็นของ FC ช่องนะครับ ผู้ติดตาม ใครเนี่ยกระโดดมาแววหยอดสิ raptor โอ้โหนี่ก็โดนสะท้อน damage เต็มๆเนี่ย โดดลงแล้ว raptor ปึ้งใช่หรือเปล่าใช่นะเดินอย่างเงี้ย ขอเก็บก่อนได้ไหม ขอเก็บเจ้า raptor ก่อนเอ้ยมาใครมากูดีโอตายแล้วโอตายแล้วตายแล้ว โอ้ปืนโอ้โห โอกล้ามา แบบชายเดียวนะ ทำให้เราตกใจเลยทีเดียว ไม่เป็นไร เรารู้ตำแหน่งแล้ว เราขอไปจ้าเอ๋ คูรี เอ้ย เอ้ย หลบเอ้ยโอ้โห ปืนลำโพง มาแบบนี้นะ ก็สุดจัดเอาเรื่อง ใครมาเนี่ย งูบินเหรอ ทำไมมีปิดตาด้วย เย้ยเจ้าโอ้ใครสิทธิ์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  เฮ้ยอย่าหลบอย่าหลบ โอ้โหหลบทัน โอ้โหหลบทันด้วย โอ้โดนข้างหลังนะครับ เขาหลบเร็ว เฮ้ย อู้ยใครมา ว้าว raptor ว้าวแตกดีกว่าแตกเถอะแตกโอเค อุ้ยไข่โอ้ปืนโค้งโอ้ มาไงเนี่ยอุ้ยล็อกเรียบร้อยไอดี นี่ไอดีลองใช้ไอดีจริงนะครับไอดีสายฟรีนะ ไม่ใช่ไอดีลองใช้นะ โอ้ ปืนโอ้โหปืนเขาแรง ติด damage และเอฟเฟกต์มาด้วย จัดให้หน่อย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  จัดให้หน่อยจัดให้หน่อยจัดให้หน่อย โอ้โห มาที่ทุกทาง บึ้งบึ้ง บึ้ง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 เอ้ย ใคร แวบไปหาละ มีตัววาร์ปมีตัววาร์ปมีตัววาร์ปอ้าวแล้วเราโดนอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ ใครที่มาแอบ ใครที่มาแอบแซบเรา เขาคือใคร เอาแตก เซิร์ฟ test ไม่ค่อยได้เล่น เลยไม่ได้โหลดเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่มันใช้รีวิวนะ รีวิวหุ่นยนต์ใหม่ เย้ย ใครเนี่ยใคร ขอแอบยิงหน่อย แอบส่อง sniper ยิงให้บอด ยิงให้บอดยิงให้บอดยิงให้บอดเอ้ย เขาขึ้นบินเขาขึ้นบิน ยิงให้บอดแล้วก็ assist เจ็บปวด พี่ไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟ test นะครับ มัน เอาไว้เล่นทดลอง เฮ้ย ใครไททันหรือเปล่า ลาเวเจอร์ล่ะ ใครเนี่ย เห็นไม่ชัดอุ้ย โอ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ไททันล่ะ ยิงให้บอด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 โอ้บอด โอ้ยหลบสิ ยิงให้บอดก่อนยิงให้บอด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  โอ้โหโดนเอฟเฟกต์ หลบได้นะ อุ้ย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 ใครอุ้ยใครอุ้ยใคร ใครโอ้ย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 โอ้โดนเต็มเต็มเข้าเนื้อเข้าเนื้อ เข้าเนื้อต้องถอยนะ ทำดาวมาเติมเลือดหน่อยเพื่อน เติมเลือดหน่อยเพื่อน เติมเลือดหน่อยเพื่อน เติมเลือดหน่อยเพื่อนเติมเลือดหน่อย โอ้โหปืนอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห อุ้ยใครโอ้โห ใครมาเนี่ย อุ้ยหายตัว หายตัว ต้องไปโหลดใน Play Store นะ เซิร์ฟ test นะครับ โอ้ย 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 อุ้ย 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 ใครเป็นใครเนี่ย อุ้ย อุ้ย มาแล้วแล้ว โอ้ยเอ้ย โอ้โห หายตัวอย่างเดียวเลย หายตัวทั้งวันเลยนะ ดีวอลเลอร์ ดีวอลเลอร์ โอ้เกมนี้ถือว่าหนักเลยนะ เจอไททันใหม่นะ ของเวอร์ชัน 10.7 พิมพ์ไปใน App Store War Robot Test ถูกต้องครับใช่ นานพี่ถึงจะไปโหลดมา รู้สึกมันหนักเครื่อง ไม่แน่นะอาจจะโหลดมาทำรีวิวเพิ่มนะครับเผื่อมี FC นะน้องๆติดตามนะ ว่ามันมีช่องทำรีวิวหุ่นยนต์ใหม่เยอะแล้วนะ พี่ก็เลยจะเน้นทำให้แบบสายฟรีได้ดูเล่นเฉยๆนะครับ โอ้โห แพ้ยับเยินเลย เย็นนี้นะครับ หาเกมชนะแทบไม่ได้เลยนะ55 นาทีนะครับ ดูเวลา 1 ทุ่ม 56ก็จะได้เวลานะครับผม โอ้โห อันดับ2นะ ดีนะครับยังจบอันดับ2แต้มบวก ครับนรินทร์ครับ ถือว่าทำผลงานได้ไม่เร็วเนาะ damage ขึ้นอันดับ1นะ 1.8 ล้านแล้วไปดูดิว่าศัตรูเรามีหุ่นอะไรบ้างเอาผมอยากรู้ว่า เจ้า Devourer เนี่ย ใครมีนะ ผมอยากรู้จะเป็นอันดับที่1ของเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ นิวตัน อันดับที่3ของทีมคู่ต่อสู้หรือเปล่า damage ที่ 1.4 ล้าน ดีวอลเลอร์นี่ไง เลเวลไม่ตันนะ ดีวอลเลอร์นี้ 49 ติดปืนอะไรมาบ้าง ปืนพิษลุยเนอร์ สกายเวนเจอร์ เดลเลอร์ ปืนตาบอด กาเกนทัว วัชระโอ้โหผสมเลยนะ แล้วก็ผสมปืนมั่วเลยนะครับ มั่วได้ใจนะ คือก็น่าจะเป็นทรงแบบสายฟรีนะ สะสมเอาการ์ดไททันก็ต้องทำภารกิจนะครับ ภารกิจปลดล็อกอันดับหนึ่งของเรา เดี๋ยวดูนี้เขาเล่นหุ่นอะไร เขาเล่นลูชนอไททัน อัพไม่ตัน โอเซนไดกอน ลาวาน่า พิติก คูเอล แองเลอร์ มีกอติกมาแบบมาร์ค3เลยกอติก เฟนเทอร์ ไคโล เฟนเทอร์ อ๋อ ปืนเป็นทรงเป็นเซตมา โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ